วันนี้พามาชมไผ่ 2 นางครับ ไผ่ปาง ไผ่ 2 นาง ไผ่หายากครับ ตาเดียว นี่ครับ ตาคู่ ไผ่แตกปางนะครับ ก็ไผ่ นะครับ มาชมไผ่ 2 นาง ไผ่หายาก เป็นไผ่ ดีทางด้าน เมตตามหานิยม ค้าขาย ครับ ไผ่หายากครับ อันก็ใหญ่ โอ้ย แตกปางสวยมากครับ ไผ่ 2 นาง ไผ่หายาก ไม้ด่างครับ <laughs> นี่ทั้งไผ่ 2 นาง ทั้งไม้ด่าง รีวิว ที่อยู่ พันไม้ไว้ กวักศรีมหาโพธิ์ นี่คือ เศรษฐี 9 ชั้น ว่านมงคลครับ บอนกระดาษดำ บอนยักษ์ ว่านเสน่ห์จันทร์ บอนสวยงาม ไผ่ 2 นาง ไผ่ 2 นาง แล้วก็มี เดี๋ยวก็ ไปหาไผ่ตัน ไผ่ตันมาโชว์ ไม่ต้อง ไม่ต้อง แค่นี้ครับ